สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์แปลงเป็นกำลังไฟฟ้าใช้ภายในบ้าน ประหยัดเงินค่าไฟฟ้า ทำง่าย ด้วยตัวเองสำหรับเครื่องปรับอากาศใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ตอนที่ 1 ความรู้ก่อนติดตั้งมารับชมกันนะครับ ข้อดีในการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ใช้งานด้วยตัวเองทำง่าย ได้ความรู้และความภูมิใจที่ได้ติดตั้งด้วยตัวเอง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเป็นหมื่นบาท สามารถหาซื้อง่าย อุปกรณ์ส่วนมากมีประกัน ติดตั้งไม่ยาก มีความปลอดภัย ลองศึกษาก่อน เพื่อประมาณการค่าใช้จ่าย หากทุนและทรัพย์พร้อมค่อยลงมือทำ ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมค่าไฟฟ้าฤดูร้อนถึงแพงกว่าฤดูหนาว ทั้งที่เปิดเครื่องปรับอากาศที่อุณหภูมิ 25 องศาเท่ากันทั้งสองฤดู การไฟฟ้าไม่ได้ขึ้นค่าไฟฟ้าหรอกครับ สาเหตุที่ค่าไฟฟ้าฤดูร้อนแพงกว่าฤดูหนาว เพราะเรามีความสามารถในการหาเงินมาติดตั้งเครื่องปรับอากาศ แต่เราไม่มีความสามารถในการทำให้ห้องที่จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศมีอุณหภูมิก่อนเปิดเครื่องปรับอากาศเท่ากันทั้งฤดูร้อนและฤดูหนาว วิธีแก้ขอเสนอแนะให้ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เป็นพลังงานทดแทนเพราะวิธีนี้สามารถลดค่าไฟฟ้าได้อย่างถาวรครับ แม้จะเปิดเครื่องปรับอากาศทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน ไม่ว่าจะฤดูไหนค่าไฟฟ้าก็ประหยัดแน่นอน ลงทุนติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ครั้งเดียวมีอายุการใช้งาน 20 ปี สุดคุ้มครับ อุปกรณ์สมัยนี้ก็ถูกมากครับ ถ้าเทียบเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ผมได้ติดตั้งกับบ้านที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงราคาสูงกว่าสมัยนี้มาก และอุปกรณ์สมัยก่อนคุณภาพสู้สมัยนี้ไม่ได้เลย ที่ทำคลิปเรื่องนี้จุดประสงค์เพื่อต้องการให้ท่านได้ศึกษาติดตั้งใช้เอง ลองรับชมหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามกันนะครับ ผมจะมาแนะนำการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เพื่อลดค่าไฟฟ้าสำหรับเครื่องปรับอากาศบ้านพักอาศัยทำง่ายด้วยตัวเอง หากดูครบทุกตอนจะสามารถซื้ออุปกรณ์มาติดตั้งได้ด้วยตัวเองทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์ไปได้มาก หากทำตามที่บอกติดตั้งใช้งานปลอดภัยแน่นอน สินค้าที่สั่งทางเว็บไซต์ ปัจจุบันเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมีมากมาย สินค้าส่วนมากมีประกันอายุการใช้งาน ดังนั้นสามารถติดตั้งเองได้ ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์แปลงเป็นกำลังไฟฟ้าใช้ภายในบ้านทำง่ายด้วยตัวเองตอนความรู้ก่อนติดตั้ง ส่วนประกอบหลักการใช้พลังงานแสงอาทิตย์แปลงเป็นกำลังไฟฟ้าเพื่อใช้ในบ้านพักอาศัย ดังนี้ แผงโซล่าเซลล์ ชาร์เจอร์โซล่าเซลล์ แบตเตอรี่โซล่าเซลล์ อินเวอร์เตอร์ ก่อนที่จะใช้พลังแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าทดแทน โดยผ่านแผงโซล่าเซลล์แปลงเป็นกำลังไฟฟ้าเพื่อใช้ในบ้านพักอาศัย มารู้จักแผงโซล่าเซลล์กันก่อนนะครับแผงโซล่าเซลล์คือการนำเอาโซล่าเซลล์จำนวนหลายๆเซลล์มาต่อวงจรรวมกันอยู่ในแผงเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้สามารถผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้น โดยไฟฟ้าที่ได้นั้นเป็นไฟฟ้ากระแสตรง แผงโซล่าเซลล์มีอยู่ทั้งหมด 3 ชนิด คือ แผงโซล่าเซลล์ชนิดโมโนคริสตัลไลน์ แผงโซล่าเซลล์ชนิดโพลีคริสตัลไลน์ แผงโซล่าเซลล์ชนิดฟิล์มบาง แผงโซล่าเซลล์ชนิดโมโนคริสตัลไลน์ ทำมาจากผลึกซิลิคอนเชิงเดี่ยววิธีสังเกต แต่ละเซลล์จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมตัดมุมทั้งสี่มุม และมีสีเข้ม ข้อดี มีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะผลิตมาจากซิลิคอนเกรดดีที่สุด โดยมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงานแสง เป็นกระแสไฟฟ้า มีประสิทธิภาพต่อพื้นที่สูงกว่าชนิดโพลีคริสตัลไลน์ การติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ชนิดนี้ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เกือบ 4 เท่าของชนิดฟิล์มบาง มีอายุการใช้งานยาวนานที่สุด โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 25 ปีขึ้นไป ผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าชนิดโพลีคริสตัลไลน์เมื่ออยู่ในภาวะแสงน้อย ข้อเสียมีราคาแพงที่สุดถ้าหากแผงโซล่าเซลล์ชนิดนี้มีความสกปรกหรือถูกบังแสงในบางส่วนของแผงอาจทำให้วงจรไหม้หรือชำรุด แผงโซล่าเซลล์ชนิดโพลีคริสตัลไลน์ทำมาจากผลึกซิลิคอน โดยในกระบวนการผลิตสามารถที่จะนำเอาซิลิคอนเหลวมาเทใส่โมลที่เป็นสี่เหลี่ยม ก่อนที่จะนำมาตัดเป็นแผ่นบางอีกที จึงทำให้เซลล์แต่ละเซลล์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่มีการตัดมุม สีของแผงจะออกน้ำเงิน ไม่เข้มมาก ข้อดี มีขั้นตอนกระบวนการผลิตที่ง่าย ไม่ซับซ้อน จึงใช้ปริมาณซิลิคอนในการผลิตน้อยกว่า เมื่อเทียบกับชนิดโมโนคริสตัลไลน์ มีประสิทธิภาพในการใช้งานในที่อุณหภูมิสูงดีกว่าชนิดโมโนคริสตัลไลน์เล็กน้อย มีราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับชนิดโมโนคริสตัลไลน์ข้อเสียในกรณีถ้ามีแสงน้อยประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นกระแสไฟฟ้าต่อพื้นที่ต่ำกว่าชนิดโมโนคริสตัลไลน์ แผงโซล่าเซลล์ชนิดฟิล์มบาง คือการนำเอาสารที่สามารถแปลงพลังงานจากแสงเป็นกระแสไฟฟ้า มาฉาบเป็นฟิล์มหรือชั้นบางๆ ซ้อนกันหลายๆชั้น แต่สำหรับบ้านเรือนโดยทั่วไปไม่นิยมใช้ ข้อดีมีราคาถูกกว่าเพราะสามารถผลิตจำนวนมากได้ง่ายกว่าชนิดผลึกซิลิคอนในที่อากาศร้อนมากๆแผงโซล่าเซลล์ชนิดฟิล์มบางมีผลกระทบน้อยกว่าไม่มีปัญหาเรื่องเมื่อแผงสกปรกแล้วจะทำให้วงจรชำรุดถ้าคุณมีพื้นที่ในการติดตั้งเหลือเฟือแผงโซล่าเซลล์ชนิดฟิล์มบางก็เป็นทางเลือกที่ดีข้อเสียมีประสิทธิภาพต่ำมีประสิทธิภาพต่อพื้นที่ต่ำสิ้นเปลืองค่าโครงสร้างและอุปกรณ์อื่นๆเช่นสายไฟไม่เหมาะนำมาใช้ตามหลังคาบ้านเพราะมีพื้นที่จำกัดการรับประกันสั้นกว่าชนิดผลึกซิลิคอน ข้อเสนอแนะหากติดตั้งในประเทศไทยแผงโซล่าเซลล์ชนิดโพลีคริสตัลไลน์น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ Solar Charger ทำหน้าที่ควบคุมการชาร์จไฟฟ้าจากแผงโซล่าเซลล์แล้วจ่ายกระแสไฟฟ้าไปให้ประจุที่แบตเตอรี่ของระบบและนอกจากหน้าที่หลักตามที่กล่าวมาแล้ว solar charger ยังสามารถป้องกันการย้อนกลับของกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่ไหลกลับคืนสู่แผงโซล่าเซลล์จนอาจทำให้เกิดความเสียหายรวมไปถึงการปลดโหลดออกจากระบบในทันทีเมื่อแรงดันไฟฟ้าในแบตเตอรี่มีระดับต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้ Solar Charger หรืออุปกรณ์ควบคุมการประจุแบตเตอรี่ในปัจจุบันมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภท ได้แก่ solar charger แบบ PWM และ solar charger แบบ MPPT โดย solar charger ทั้งสองแบบมีหลักการทำงานแตกต่างกัน ดังนี้ 1 solar charger แบบ PWM จะควบคุมความถี่ของคลื่นไฟฟ้าจากระบบโซลาร์เซลล์ด้วยระบบดิจิทัลที่มีฟังก์ชันไฟแสดงสถานะการทำงานให้เห็นและมีระบบตัดไฟอัตโนมัติในส่วนของข้อดีคือแบตเตอรี่จะไม่เสื่อมเร็วและมีอายุในการใช้งานที่ยาวนานขึ้น 2 solar charger แบบ MPPT ระบบจะมีไมโครโปรเซสเซอร์คอยควบคุมสัญญาณไฟฟ้าที่ได้จากระบบโซลาร์เซลล์แตกต่างจาก solar charger แบบ PWM ซึ่งข้อดีของการทำงานระบบนี้คือประจุไฟฟ้าในแบตเตอรี่จะเต็มอยู่ตลอดเวลาทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแม้ช่วงเวลานั้นจะมีแดดอ่อนๆหรือท้องฟ้าครึ้มก็ตาม ข้อเสนอแนะการใช้ solar charger ชนิด MPPT น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ มารู้จักแบตเตอรี่กันนะครับ แบตเตอรี่คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่จัดเก็บพลังงานเพื่อไว้ใช้ต่อไปถือเป็นอุปกรณ์ที่สามารถแปลงพลังงานเคมีให้เป็นไฟฟ้าได้โดยตรงด้วยการใช้เซลล์กัลวานิกที่ประกอบด้วยขั้วบวกและขั้วลบพร้อมกับสารละลายอิเล็กโทรไลต์แบตเตอรี่อาจประกอบด้วยเซลล์กัลวานิกเพียง1เซลล์หรือมากกว่าก็ได้แบตเตอรี่เป็นอุปกรณ์สำหรับจัดเก็บไฟฟ้าเท่านั้นไม่ได้ผลิตไฟฟ้าแต่สามารถประจุไฟฟ้าเข้าไปใหม่ได้หลายครั้ง แบตเตอรี่แบ่งออกเป็น 2 ชนิด ได้แก่ 1. แบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำกลั่น 2. แบตเตอรี่ชนิดแห้ง ข้อดีของแบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำกลั่น เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ชนิดแห้ง นับว่าแบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำกลั่น ราคาถูก มีความทนทานต่อการรับโหลด ข้อเสียของแบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำกลั่น เนื่องจากสารละลายภายในมีส่วนผสมของกรด ต้องคอยเช็คดูแล และต้องเติมน้ำกลั่นอยู่เสมอ เนื่องจากมีการระเหย หรือโอกาสที่จะรั่วหกได้ มีอายุการใช้งานประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีถ้าดูแลรักษาดีอาจถึง 3 ปี ข้อดีของแบตเตอรี่แห้งไม่ต้องเติมน้ำกลั่นทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องคอยห่วงกังวลว่าจะลืม เมื่อไม่ต้องคอยเช็คระดับน้ำกลั่น จึงสะดวกต่อการใช้งาน สามารถปล่อยแบตเตอรี่ทิ้งไว้ในสภาพไม่มีไฟประจุได้นานกว่าแบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำกลั่น โอกาสที่ปฏิกิริยาทางเคมีภายใน จะทำให้เกิดแก๊สมีน้อย มีอายุการใช้งานมากกว่า 5 ปี ข้อเสียแบตชนิดนี้มีราคาสูงกว่าแบตเตอรี่ชนิดเติมน้ำกลั่น แบตชนิดนี้เป็นระบบปิดที่มีรูระบายแบบทางเดียว และยังมีขนาดเล็ก จึงมีโอกาสอุดตันได้ง่าย ซึ่งถ้าเกิดอุดตันแล้ว ก็อาจจะเกิดปัญหาแรงดันภายในหรือความร้อนมากโดยเฉพาะกับระบบ ข้อเสนอแนะใช้แบตเตอรี่ชนิดแห้งลิเธียมฟอสเฟตน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ มารู้จักอินเวอร์เตอร์กันนะครับ อินเวอร์เตอร์เป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้าที่ใช้สำหรับเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ได้จากแบตเตอรี่หรือจากแผงโซล่าเซลล์ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับเพราะไฟฟ้ากระแสสลับที่ได้มาจะเหมือนกับไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านพักอาศัยทุกอย่างโดยอินเวอร์เตอร์ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นมอเตอร์ พัดลม แอร์ ตู้เย็นหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับสามารถใช้ได้ อินเวอร์เตอร์โดยทั่วไปแบ่งเป็น 2 ประเภท ดังนี้ 1. แบบ Square Wave 2. แบบ Pure Sine Wave แบบ Square Wave มีสัญญาณเป็นรูปคลื่นสายแต่มีลักษณะเป็นขั้นบันได ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับเกือบทุกประเภท ข้อดี ความทนทาน สูงมาก ไม่มีสัญญาณรบกวน ใช้กับคอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง ทีวี และตู้เชื่อมไฟฟ้าได้ดี ประสิทธิภาพการจ่ายกำลังสามารถทนต่อการกระชากของกระแสไฟได้สูง ซ่อมแซมง่าย ซ่อมแล้วคุณภาพดีเหมือนเดิม เหมาะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เน้นค่าประสิทธิภาพมากนัก แต่เน้นการทำงานที่ทนทาน ข้อเสีย ค่าความคลาดเคลื่อนมากกว่า แบบ Pure Sine Wave มีสัญญาณเป็นรูป Sine Wave 100% ผลิตไฟฟ้าออกมาได้เหมือนไฟบ้าน เหมาะกับการใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทที่ใช้กับไฟบ้าน มีราคาค่อนข้างสูง ข้อดี ประสิทธิภาพการทำงานสูงมาก เพราะอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave จ่ายแรงดันได้เหมือนไฟบ้าน และมีความนุ่มนวลในการจ่ายไฟเริ่มต้น ไม่มีสัญญาณรบกวน ใช้กับคอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง ทีวี สมาร์ทโฟน ได้ดี ข้อเสียรองรับโหลดการกระชากได้ไม่มาก เช่น ตู้เชื่อมไฟฟ้า ซ่อมแซมยาก และหลังซ่อมคุณภาพไม่ดีเท่าเดิม ข้อเสนอแนะการใช้อินเวอร์เตอร์ หากติดตั้งด้วยตัวเองควรใช้อินเวอร์เตอร์แบบ Square Wave หรือ Power Inverter เพราะภายในใช้หม้อแปลงเป็นส่วนประกอบทำให้ทนแรงกระชากของโหลดได้ดี เวลาเสียไม่ต้องตามช่าง สามารถซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนเองได้ เพราะในเครื่องมีส่วนประกอบหลักแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น ซ่อมแล้วสามารถใช้งานได้ดีเหมือนเดิม การซื้ออุปกรณ์ สมัยนี้การซื้ออุปกรณ์สะดวกมาก สามารถซื้อด้วยตัวเองได้ เพราะซื้อทางออนไลน์ เว็บไซต์ที่มีคุณภาพเชื่อถือได้มีมากมาย ไม่ต้องกลัวไม่ได้ของ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกโกง เพราะสั่งซื้อสินค้าไม่ต้องจ่ายเงินก่อน เก็บเงินปลายทาง ซื้อไปติดตั้งเอง สินค้าส่วนมากมีประกัน ราคาไม่แพงอยู่ที่ว่าใช้โหลดมากน้อยแค่ไหน ขอบคุณที่รับชม หากเห็นว่ามีประโยชน์ กดติดตามตอนต่อไปนะครับ